ที่จะได้มาเทรด ในส่วนของ Bitkub นะครับสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับว่าทิศทางราคาของเหรียญแต่ละประเภทแต่ละชนิดนะครับมีทิศทางราคาเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ Bitkub สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเหรียญแรกเหรียญ Bitcoin บี ที ซี นะครับเหรียญ Bitcoin ของวันนี้เป็นเช่นไรนะครับ สำหรับเหรียญ Bitcoin นะครับที่ time frame สิบห้านาทีค่อนข้างที่จะเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะไปแตะที่หนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่า หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น บาทนะครับสำหรับเหรียญ บิตคอยน์นะครับเรามาดูในเหรียญที่สองก็คือเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญ Ethereum ก็เช่นเช่นกันนะครับก็คือลักษณะเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะ ไปแตะหนึ่งล้านเออหนึ่ง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับมีโอกาสที่ไปแตะ เออขอโทษนะครับมีโอกาสที่ไปแตะหนึ่ง เออหนึ่งแสนสามพันห้าร้อยบาทนะครับมีโอกาสที่จะทะลุไปแล้วนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเป็นเหรียญที่มี volume การซื้อขายเยอะนะครับซึ่ง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับยังต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับแต่มาช่วงระยะเวลาที่เป็นปัจจุบันวันนี้นะครับไปแตะที่ หนึ่งแสนสองพัน กว่าบาทแล้วนะครับสำหรับเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญที่สองคือเหรียญ Bitkub Coin นะครับเหรียญ Bitkub Coin ก็คือเหรียญของ เว็บไซต์ Bitkub นั่นเองนะครับของบริษัท Bitkub นะครับเป็นเช่นไรนะครับในที่ time frame สิบห้า นาทีลักษณะก็เป็น downtrend นะครับเทรนขาลงเป็นส่วนใหญ่นะครับ เทรนขาลงเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มาพักราคาอยู่จุดบริเวณ ที่สองหกหกนะครับถ้าทะลุสองหกหกได้มีโอกาสที่จะเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับถ้าทะลุบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับ มาดูในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นเช่นไรนะครับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ลักษณะ ก็เป็นลักษณะของ downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเป็นส่วนใหญ่สำหรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ก็คือมีลักษณะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ โอเคนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ผ่านไปนะครับมาดูในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอไปปิดประตูก่อน อืมขอโทษทีนะครับโอเคนะครับ สำหรับเหรียญอ่าอ่า Litecoin นะครับเหรียญ Litecoin ไม่ใช่ไรก็ลักษณะเป็น downtrend นะครับเออ uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ Litecoin นะครับต่อไปเหรียญ Bitcoin Cash นะครับเหรียญ Bitcoin Cash ภาพรวมก็ยังเป็น downtrend ที่ time frame สิบห้านาทีนะครับก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับก็ยัง คงจะไม่มีข่าว อะไรที่มากระทบนะครับเพราะว่าลักษณะเป็นกลับตัวตามเทรนนะครับก็คือกลับตัวไปเทรนขาลงนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ Bitcoin Cash นะครับ เหรียญ BNB Binance นะครับหลังจากที่มีข่าวการไป เปิดบริษัทที่ดูไบนะครับคือได้รับใบอนุญาตให้สามารถเข้าไปเทรดเหรียญที่ประเทศดูไบได้นะครับสำหรับบริษัท Binance นะครับก็ลักษณะก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับมี volume ในการซื้อมากกว่าแรงขายนะครับที่ time frame สิบห้านาทีเดี๋ยวเราลองมาดูที่ time frame หนึ่ง day นะครับ time frame หนึ่ง day เป็นเช่นไรนะครับ time frame หนึ่ง day ก็ลักษณะกลับตัวขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการเทขายลงมานะครับ downtrend นะครับแล้วก็มีการกลับตัวตามเทรนขึ้นไปนะครับ ตาม volume การซื้อขายนั่นเองนะครับตามข่าวที่มากระทบนะครับสำหรับเหรียญ BNB นะครับ เหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ก็ลักษณะกลับตัวตามเทรนนะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับ กลับตัวขึ้นไปนะครับสำหรับเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ที่ time frame หนึ่ง day นะครับมาดูที่ time frame สิบห้านาที time frame สิบห้านาทีก็ลักษณะเป็น up trend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับนี่ผมก็ ให้เพื่อนๆดูที่ทางราคาของเหรียญแบบย่อๆนะครับ เหรียญ เอ ดี เอ นะครับเหรียญ เอ ดี เอ ค่อนข้างที่เป็น up trend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะไปต่อไปแตะสามสิบเก้าบาทนะครับสำหรับเหรียญ เอ ดี เอ นะครับ เหรียญต่อไปเหรียญแวนนะครับเหรียญแวนไม่ใช่ไรนะครับ เหรียญแวนสำหรับวันนี้นะครับก็ลักษณะเป็น up trend นะครับค่อนข้างจะ up trend แต่ว่าถ้าเรา zoom out ลงมานะครับจะเห็นกรอบ sideway อยู่บริเวณนี้นะครับถ้าทะลุสิบเจ็ดบาทมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับถ้าทะลุสิบเจ็ดบาทมีโอกาสที่จะ break out ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับมาดูในส่วนของเหรียญ โอ เอ็ม จี นะครับเหรียญ โอ เอ็ม จี วันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้ามีแรงซื้อเข้ามานะครับแต่ว่าณช่วงเวลาเวลาปัจจุบันนะครับค่อนข้างจะเป็น up trend ก็คือกลับตัวลงมานะครับที่ time frame สิบห้านาทีนะครับ สำหรับเหรียญ โอ เอ็ม จี นะครับต่อมานะครับเหรียญ แซด ไอ แอล นะครับ แซด ไอ แอล ก็ลักษณะเป็น up trend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเหรียญ ซี วี ซี นะครับ เหรียญ ซี วี ซี ก็มีลักษณะมีแรงซื้อเข้ามานะครับกลับตัวขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับก็ลักษณะเป็น up trend นะครับที่ time frame สิบห้านาทีมาดูที่ time frame day นะครับ time frame day ก็ ลักษณะกำลังกลับตัวขึ้นนะครับ ถ้าผ่านแนวต้านโซนราคานี้มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปต่อนะครับถ้าผ่านโซนราคาที่เป็นแนวต้านที่ล้อแนวที่ สิบจุดเจ็ดเก้า นะครับมีโอกาสที่จะ break out ขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าภาพรวมใหญ่ time frame day จะเป็น downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับสำหรับเหรียญ ซี บี ซี นะครับ มาดูในส่วนของเหรียญ เอ บี ที นะครับเหรียญ เอ บี ที ก็ลักษณะกำลังกลับตัวครับกลับตัวกำเทรนนะครับก็มีโอกาสที่จะ break out ขึ้นไปนะครับสำหรับ time frame day นะครับ time frame สิบห้านาทีไม่ใช่ไร time frame สิบห้านาทีค่อนข้างจะมี volume แรงซื้อเยอะนะครับ วันนี้ขึ้นไปติดถึง สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสาม บาทนะครับราคาสูงสุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอเคมาดูในส่วนของเหรียญ six นะครับ เหรียญ six ไม่ใช่ไรเหรียญ six เนี่ยค่อนข้างจะเป็น downtrend นะครับ downtrend ก็คือมีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับเหรียญเมนานะครับเหรียญเมนาไม่ใช่ไรมาดูเหรียญเมนาโอ้โหมีแรงซื้อครับยังซื้อเข้ามาเยอะนะครับณช่วงราคาปัจจุบันเกิดกรอบ sideway อยู่บริเวณราคานี้นะครับ ต่อมานะครับเหรียญ jfin นะครับ ของ Jmart ไม่ใช่ไรโอ้โห เทลงมานะครับ downtrend ลงมาเรื่อยๆนะครับมีแรงขายเทลงมานะครับอาจจะมีข่าวเกี่ยวกับ jfin เข้ามากระทบนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูข่าวย้อนหลังได้เลยนะครับ ทางสยามบล็อกเชนหรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับมีข่าวเกี่ยวกับ เหรียญดิจิตอลนะครับที่เข้ามากระทบทำให้เหรียญมีราคาเทขายลงมานะครับ มาดูในส่วนของ พี โอ ดับเบิลยู นะครับ พี โอ ดับเบิลยู ไม่ใช่ไรนะครับเหรียญ พี โอ ดับเบิลยู ค่อนข้างจะเป็น uptrend นะครับมีแรงซื้อเข้ามานะครับแต่ในช่วงราคาปัจจุบันเมื่อมาถึง ราคาสูงสุดที่ สิบเจ็ดบาทจุดแปด สิบเจ็ดจุดแปด นะครับมีอาการเทขายลงมานะครับเหรียญ Dogecoin เหรียญ Dogecoin ขึ้นสำหรับวันนี้อยู่ที่ สิบสาม ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างที่เป็น uptrend เลยนะครับทะลุ แนวต้านขึ้นไปนะครับ breakout ขึ้นไปนะครับถึงจุดสูงสุดที่ สี่จุดเจ็ดสาม บาทนะครับสำหรับเหรียญ Dogecoin นะครับแล้วก็กลับตัวลงมานะครับมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ Dogecoin เหรียญไดนะครับไดไม่ใช่ไรเหรียญได time frame สิบห้านาทีนี่ดูแบบ ไม่นี่เลยเหมือนกราฟพิการนะฮะ กราฟพิการมาดู time frame day นะครับ time frame day โอ้โห time frame day นะครับถึงจะเห็นชัดหน่อย time frame day นะครับแต่ว่ามี ความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับเหรียญไดนะครับ เหรียญไดนะครับ มาดูในส่วนของเหรียญ บี เอ ที นะครับเหรียญ บี เอ เอส เหรียญ บี เอ เอส เป็นขั้นเช่นไรที่ time frame day ลักษณะกลับตัวตามเทรนนะครับมีโอกาสที่จะ breakout ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าทะลุกรอบ sideway กรอบภาคราคาโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะทะลุไปถึงสามสิบสองบาทนะครับสำหรับเหรียญ บี เอ เอส นะครับสำหรับเหรียญ Maker เหรียญ Maker ไม่ใช่ไรนะครับเหรียญ Maker ก็จะเป็นส่วนภาพรวมใหญ่ที่ time frame day เป็น downtrend อยู่เป็นขาลงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมข้ามไปเลยนะครับไปดูเหรียญเนียนะครับ เหรียญเนียเป็นเช่นไรนะฮะ ในส่วนของเหรียญเนียนะครับ เหรียญเนียเป็นเช่นไรนะครับมาดูกัน โอเคนะครับเหรียญเนี่ยนะครับก็ลักษณะเป็นการกลับตัวนะกลับตัวตามเทรนนะครับที่ time frame หนึ่ง day นะครับมีโอกาสที่จะ breakout ขึ้นไปต่อนะครับ มีโอกาสที่ breakout ขึ้นไปเนื่องจากว่ามีแรงซื้อเข้ามาอย่างมากมายเลยนะครับ ไปนะครับเหรียญ Skip Network นะครับมีโอกาสที่จะบินไปต่อนะครับ breakout ขึ้นไปต่อนะครับต่อไปเหรียญ จี แอล เอ็ม นะครับ จี แอล เอ็ม ไม่ใช่ไร จี แอล เอ็ม ก็ลักษณะยังไม่ทะลุที่ สิบหกจุดสอง บาทโดยประมาณนะครับ ถ้าทะลุเข้าไปมีโอกาสที่บินไปถึง สิบหกจุดสี่ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเหรียญในส่วนของเอ่อ วาย เอฟ ไอ นะครับ วาย เอฟ ไอ ไม่ใช่ไรนะครับ วาย เอฟ ไอ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับเนื่องจากว่ามีแรงซื้อเข้ามานะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปต่อที่ time frame สิบห้า นาทีนะครับมาดูในส่วนของ time frame day time frame day เป็นเช่นไรนะครับ time frame day ก็ ถ้าทะลุประมาณที่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าสามนะครับมีโอกาสที่จะบินไปต่อนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ทะลุนะครับแต่ภาพรวมใหญ่ที่ time frame day ก็ยังเป็น downtrend trend ขาลงนะครับ โอเคมาดูในส่วนของเหรียญเกมที่ยอดนิยมนะครับก็คือเหรียญแซนนะครับเหรียญแซนนี่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับเพราะว่ามีแรงซื้อเข้ามาตลอด ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีแรงซื้อเข้ามามีโอกาสที่จะ uptrend ขึ้นไปต่อนะครับตอนนี้ เหมือนกับว่าจะกลับตัวตามเทรนนะครับ break breakout ขึ้นไปแล้วนะครับถ้าเราทำการตีเส้นนะ นะครับ ที่ time frame day นะครับรู้สึกว่าจะ breakout ขึ้นไปแล้วนะครับมีโอกาสที่จะบินนะครับ มีโอกาสที่จะบินขึ้นไปนะครับถ้าเราตีเส้น trend line นะ breakout ขึ้นไปแล้วนะครับ breakout จุดบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับ ที่ time frame day นะครับ บริเวณนี้นะครับ breakout ขึ้นไป นี่ครับ breakout ขึ้นไปต่อนะครับมีโอกาสที่ไปแตะถึงหนึ่งสองศูนย์ถึงหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ บาทนั่นเองนะครับ โอกาสที่จะบินไปต่อนี่เป็นไปได้สูงนะครับสำหรับเหรียญเซนนะครับ เหรียญเซนผ่านไปนะครับมาดูในส่วนของเหรียญซูชินะครับ เหรียญซูชิเป็นเช่นไรเหรียญซูชิก็ตอนนี้ก็ทะลุกรอบแนวต้านที่หนึ่งสองศูนย์นะครับขึ้นไป ทะลุกรอบแนวต้านหนึ่งสองศูนย์นะครับมีโอกาสที่จะบินต่อนะครับสำหรับเหรียญซีนนะครับ เหรียญซูชินะครับ โอเคภาพรวมใหญ่ของเหรียญทั่วไปก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำอะไรกับ Bitkub สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมนี้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในพอร์ตของผมว่าผมมีเหรียญ ประเภทไหนบ้างนะครับ ในพอร์ตของผมก็ที่ผมถือว่าตอนนี้มีเหรียญ KUB อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับ แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับเหรียญนั้นก็นิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนมากผมจะถือเหรียญ KUB นะครับผมเชื่อว่าน่าจะ break out ขึ้นไปต่อสำหรับเหรียญ KUB นะครับหลังจากที่ ลงลงมาจุด over oversold แล้วนะครับ ลงมาแตะจุด oversold ถ้าเราดูที่การวิเคราะห์ indicator นะครับ Sto นะครับลองดูเส้น Sto นะ เส้น Sto นะครับ นะครับค่อนข้างจะลงไปเยอะแล้วนะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าเส้นสองเส้นสีน้ำเงินกับสีแดง จะตัดกันแล้วนะครับมีโอกาสที่จะ เบรกขึ้นไปต่อนะครับแต่ภาพรวมใหญ่นะครับที่สิบห้านาทีก็จะเป็น downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาลง นะครับ แต่ณ ช่วงเวลาปัจจุบันก็ยังมีแรงขายเยอะกว่าแรงซื้อนั่นเองนะครับ สูงสุด ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ที่หกสองหกแปดนะครับแล้วก็ราคาล่าสุดอยู่ที่สองหกสามนะครับต่ำสุดอยู่ที่สองหกศูนย์นะครับปริมาณการซื้อขายก็ประมาณ หก หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันกว่าเหรียญนะครับ ปริมาณการซื้อขาย แต่คาดว่าคงจะ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่แถวราคานี้นะครับถ้าสมมุติว่าทะลุสองเจ็ดสองไปมีโอกาสที่จะบินนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะสองเจ็ดห้าไปอย่าง อย่าง target ถัดไปนะครับ สำหรับเหรียญ bitkub Coin นะครับ สำหรับเหรียญ bitkub Coin เนาะ โอเคสำหรับเหรียญ bitkub Coin นะครับ โอเคอันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับเกี่ยวกับภาพรวมเหรียญเว็บไซต์ bitkub ก็มีประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผม